ตัวเขามาทำอะไรกันดูสิคะ สองตัวมารออยู่หน้าบ้าน ไปค่ะขาวเข้าบ้าน ขาววิ่งได้เร็วมากเลยค่ะ วิ่งตัวปิวตัวลอยเลยค่ะ แมกนัมก่อนจะเข้าบ้านได้ก็ต้องสำรวจไปตลอดทางเลยนะคะ แมกนัมมีการสำรวจกลิ่น ในทุกๆการย่างก้าวของเขานะคะ ก็แมกนัมเราเลี้ยงเอาไว้ในบ้านนะคะ เราจะ ให้เขาอยู่ในบ้านเขาออกมาข้างนอก แดดจะร้อนอากาศร้อนนะคะ ต้องเลี้ยงเขาในบ้านให้เขา อยู่ในห้องแอร์ค่ะ ดอกเข็มก็สวยนะคะ อันนี้ดอกเข็มนะคะ แม็กโฮม แม็กโฮม เราจะถ่ายดอกเข็มให้เพื่อนๆได้ดูไปพลางๆนะคะ เราออกมาเลี้ยงหมาเราก็เก็บดอกไม้ที่เราปลูกให้เพื่อนๆดูนะคะ ดอกเข็มก็เป็นดอกที่ชอบแดดจัดๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปตามหาแมกนัมก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ